สำหรับแฟนๆข่าวสดนะคะ วันนี้อาร์มก็จะมาสอนวิธีการดื่มลาเต้ที่ถูกต้องค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะได้กาแฟลาเต้ที่อร่อยค่ะ จริงๆก็เป็นเป็นคนสนุกสนานสร้างบรรยากาศเวลาเราอยู่กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มครอบครัว แต่คราวนี้เราก็เคยลองที่จะเรียบร้อยแล้ว พยายามแล้ว แต่ก็ไม่ไม่ได้ รอดูนะว่าต่อไปจะแบบ shot feel ตรงไหนอะไรอยากรอดูว่าตอนจบคลิปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราแบบให้ความสนุกสนานให้เสียงหัวเราะกับเขาทำให้เขามีรอยยิ้มคืออาร์มแบบดีใจมาก คนรู้จักเราเพราะว่าคลิปลาเต้การสอนวิธีการดื่มลาเต้ที่ถูกต้องคลิปนี้ค่ะเป็นเป็น คลิปที่ทำให้เป็นไวรัลแล้วก็คนรู้จักเราเยอะมากจากคลิปนี้
คลิปนี้นี่ยอดวิวแบบสูงกว่าเพื่อนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคลิปที่ยอดวิวสูงที่สุดเลยตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ประมาณเจ็ด เจ็ดล้านจะมาสาธิตการทานลาเต้ที่ถูกต้องค่ะด้วยฝายกดื่มนะคะ ก็จะได้กาแฟลาเต้ที่อร่อยค่ะ จริงๆคอมเมนต์นะคะที่เราอ่านในส่วนใหญ่อะเขาก็จะไม่ได้แบบ request ว่าอยากอยากจะให้ทำคลิปอะไรแต่เขาแค่จะบอกว่ารอดูนะว่าต่อไปจะแบบ shot feel ตรงไหนอะไรอยากรอดูว่าตอนจบคลิปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคอมเมนต์ก็จะชอบแซวแบบว่าตัวตึง อะไรอย่างเงี้ย influ ปีนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบอะไรอะไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ TikTok เราทำมาปีปีกว่าแล้วนานมากแล้วค่ะแล้วคราวนี้เราก็มีการสอนเกี่ยวกับการทำกาแฟทำเครื่องดื่มไปด้วย พอเรามีการใส่ความรู้เข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนกับถ้าเกิดเราไปเน้นเรื่องความรู้มากๆเนี่ยมันน่าเบื่อคนดูก็จะมีเฉพาะกลุ่มที่สนใจเรื่องเครื่องดื่มเท่านั้นแต่คราวนี้เรามาเริ่มใส่ความตลกความฮาเข้าไปเราก็สามารถดึงกลุ่มผู้สนใจที่เขาอาจจะไม่เคยสนใจเรื่องเครื่องดื่มเรื่องกาแฟมาก่อนก็มาสนใจในคลิปเรามีความตลกอะไรเงี้ยแล้วด้วยคนไทยเนี่ยก็คือชอบความตลกความสนุกสนานเงี้ยเราก็เลยทำคลิปที่ทำให้คนดูแบบยิ้มได้มีความสุขขึ้นมา
แสดงว่าโดยปกติแล้วคุณอาร์มแบบว่ามีนิสัยแบบผู้หญิงฮาๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหม
จริงๆก็เป็นเป็นคนสนุกสนานสร้างบรรยากาศเวลาเราอยู่กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มครอบครัวแต่คราวนี้เราก็เคยลองที่จะเรียบร้อยแล้วพยายามแล้วแต่ก็ไม่ไม่ได้
เคยลองแล้วด้วย
เคยลองเรียบร้อยแล้วไม่ได้ เราก็พยายามสร้างบรรยากาศสร้างความสนุกสนานเหมือนเวลาที่แบบลูกค้ามาซื้อกาแฟที่ร้านเราใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามาซื้อกาแฟปั๊บจ่ายเงินเสร็จออกไปก็จะได้แค่การขายกาแฟแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการพูดคุยเราแบบปฏิสัมพันธ์สื่อสารคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบอะไรก็ได้มันกลายเป็นว่าเราสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแหละไม่ใช่แค่เป็นแบบแม่ค้าลูกค้าแต่หลังจากนั้นก็คือได้เพื่อนเพิ่มเนี้ยได้คนรู้จักเพิ่มอะไรเงี้ยเยอะเลยค่ะ
ร้านนี้นี่คือเปิดมาแล้วกี่ปีอะคะ
ตอนนี้ก็เกือบเกือบจะสองปีแล้วค่ะ
หน้าที่หลักๆของคุณอาร์มที่ร้านนี้คือทำอะไรบ้างคะ
เอ่อก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าหน้าที่หลักเวลาที่เข้าร้านเนี่ยก็คือจะเข้าก่อนร้านปิดเข้ามาถ่ายคอนเทนต์แล้วก็กลับบ้าน
คือปกติ
<laughs> แต่พอหลังๆอะค่ะหลังจากที่คลิปมันเป็นไวรัลมีคนติดตามเยอะมีคนรู้จักเยอะอะค่ะอาร์มก็เข้ามาที่ร้านบ่อยเข้ามาแต่เช้าเลยคราวนี้เพราะว่าคนที่ติดตามเราอะเวลาเข้ามาที่ร้านอะกลายเป็นว่าอยากเจออยากมาโยกหัวอยากมาดื่มลาเต้ด้วยอะไรเงี้ยเยอะเลยมีคนที่ติดตามอะมาจากต่างจังหวัดก็มีนะคะ มาจากเชียงรายปากช่องชลบุรี หลอดไข่มุกไม่ต้องใช้ฝาที่ให้มาเอาออกไปแล้วยิ้มให้กว้างที่สุด โอ้ยอะไรเนี่ย คืออาร์มอยู่สายการบิน
อ๋อเป็น แอร์โฮสเตสเนี่ย
ใช่ใช่จริงๆแล้วอะค่ะงานสองอย่างเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันเหมือนกันแล้วมันก็มีจุดเชื่อมโยงกันอยู่ก็คือในเรื่องของการบริการ ก็คือพื้นฐานเรามีแบบการบริการมาตั้งแต่อยู่บนเครื่องบินแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีหน้าที่ในการชงเครื่องดื่มในการต้อนรับลูกค้าในการดูแลผู้โดยสารทุกๆอย่างแล้ว อามดีใจมากเลยนะอามตอนแรกอามไม่คิดว่าแบบมันจะไวรัลขนาดนี้แล้วพอมันเป็นไวรัลเป็นที่รู้จักแล้วคนคอมเมนต์ในในเรื่องของการแบบเอ้ยเราแบบให้ความสนุกสนานให้เสียงหัวเราะกับเขาทำให้เขามีรอยยิ้มคืออามแบบดีใจมากใช่เพราะว่าแบบรู้ว่าในยุคนี้สมัยเนี้ยคือหลายๆอย่างคนเราเจอปัญหามีความเครียดมากขึ้นแล้วก็จะหาอะไรที่มันแบบคลายเครียดผ่อนคลายแล้วมาเจอคลิปเราเราสามารถทำให้แบบความเครียดเขาน้อยลงสร้างความสุขสร้างความสนุกให้เขาเพิ่มขึ้นอันนี้แหละอาร์มแบบดีใจมากๆ